อ้าวก็วันนี้ลูกรับปากแม่ว่าจะไปส่งแม่ที่โรงพยาบาลไม่ใช่เหรอลูก
อ้าว วันนี้วันหยุดขอพักผ่อน1 วัน นะทำงานมา6 วันแล้วเนี่ยเหนื่อยมากเลยวันนี้ขอพัก1 วันนะ
พี่ เป็นอะไรมาทำอะไรตรงนี้พี่ อ้าวไม่มาพอดีลูกมากินข้าวกับแม่ลูกมาดูดิแม่เตรียมกับข้าวเยอะแยะเลยวันนี้แม่ตื่นแต่เช้าเลยนะเตรียมของโปรดให้ลูก
สายแล้วแม่สายแล้วแม่
เอาทำไม
ผมต้องไปประชุมด่วนตอนเช้าอ่ะไม่ทันละต้องไปละต้องไปละไปละ
เอาเหรอ ลูกแล้วเย็นนี้จะมากินข้าวกับแม่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมโทรหานะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวบอกนะโอเคนะเดี๋ยวไปละเดี๋ยวไปละ
เอาอย่างนั้นเหรอลูก อ้าวน้องเมจิโอ้ยวันนี้ลูกสาวแม่แต่งตัวซะสวยเชียวมาเลยมากินข้าวกับแม่เยอะแยะไปหมดเลยลูกกับข้าวแม่เตรียมไว้
แม่ วันนี้หนูจะออกไปเที่ยวกับเพื่อนน่ะหนูว่าจะไปกินข้าวเช้ากับเพื่อนเลย
มา เอาเหรอ เอางั้นเหรอลูก งั้นเดี๋ยวนะเย็นนี้มากินข้าวกับแม่นะ
หนูว่าน่าจะไม่ทันน่ะตอนเย็นหนูว่าหนูจะกินข้าวกับเพื่อนเลยหนูอยู่กับเพื่อนทั้งวันเลยนะแม่
เอาอย่างนั้นเหรอลูก
แม่กินข้าวไปก่อนเลย แม่ไม่ต้องรอหนูนะ
จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ
หนูไปแล้วนะแม่สวัสดีค่ะ
จ้ะลูกจ้ะ กับข้าวเยอะแยะ กินคนเดียวอีกแล้วเนี่ย ล้างมือก่อน กินคนเดียวก็ได้
พี่
อ้าวน้องโอ้มาพอดีเลยมากินข้าวกับพี่เร็วๆมา เอานั่งนั่งนั่งก่อนนั่งก่อน โอ้ยไปไหนมานะเธออะ
ไปส่งลูกไปโรงเรียนมา
อืม
เอาแล้วยังไงเนี่ยกินข้าวคนเดียวแล้วทำไมมีข้าวต้องสองสามจานละพี่ ฮะ
ก็พี่อะเตรียมให้ลูกนะสารพัดอุตส่าห์ตื่นแต่เช้ามานะทำกับข้าวกับปลาที่ลูกชอบทั้งนั้น พี่ใหม่ก็ติดประชุมน้องเมจิก็ติดเพื่อนออกกันนอกบ้านกันหมดแล้วฉันก็ต้องมานั่งกินข้าวคนเดียวไอ้น้องเอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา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 ไม่ต้องกลัวหรอกว่ากับข้าวจะเหลือนะวันนี้ฉันไม่ได้ทำกับข้าวกินบ้านพี่นี่แหละ
หมากันดีละ เดี๋ยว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 พี่ไปเอาน้ำมาให้นะ
ขอบคุณนะพี่ เอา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 เป็นไรเนี่ยเป็นไรเอาเอาเอานั่งก่อนนั่งก่อน
อืม
เอานั่งเป็นอะไรพี่ฮะ
ไม่รู้เป็นไงนะพักนี้พี่เป็นอย่างนี้บ่อยๆนะเธอ
เอา เราไม่บอกลูกมันพาไปหาหมอพี่ แล้วอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยอันตรายนะเนี่ยบอกมันหรือยัง
เดี๋ยวพี่จะโทรบอกลูกนะ
เอาแล้วอยู่ทุกวันไม่บอกลูกพาไปหาหมออะฮะ
เขาก็ยุ่งงานเขานั่นแหละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ไปเอาน้ำมาให้นะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแล้วเดี๋ยวฉันไปเอาเองนั่งกินข้าวเนี่ยอะ เดี๋ยวกินข้าวกินอะไรเสร็จอะ แล้วโทรไปบอกมันพาไปหาหมอนะเนี่ย
อืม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 
เดี๋ยวฉันไปเอาเองกินข้าวกินข้าว
ในตู้เย็นนะน้ำเย็นอยู่ในตู้เย็นนะ
เดี๋ยวฉันจัดการเองพี่ไปเอาแก้วน้ำอะไรมาเอง
อืม
ฮัลโหลครับ
ใหม่เหรอลูกแม่นะ
ครับ
ลูกประชุมเสร็จหรือยังเนี่ย
ยังเลยกำลังยุ่งอยู่เลยครับ
ใหม่ไปส่งแม่ที่โรงพยาบาลหน่อยได้ไหม
เอาแม่เป็นไรเหรอ
แม่ไม่รู้สึกไม่ค่อยสบายเลยอะใหม่
อ๋อเมื่อเช้าแม่ยังดีๆอยู่เลยตอนนี้ไม่เป็นไรมั้งเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ไหมวันตอนนี้ยุ่งอยู่อะแม่ พรุ่งนี้ดีกว่าเนาะ
ยุ่งอยู่เหรอลูก
ใช่ใช่เมื่อเช้าแม่ก็ยังดีๆอยู่เลย ยังไม่เป็นไรมากหรอก
พรุ่งนี้นะลูกนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่งนะ ครับครับพรุ่งนี้ไปส่ง
ก็ได้จ้า
ครับเดี๋ยวทำงานก่อนนะ
จ้า
แม่
อ้าว
แม่แต่งตัวจะไปไหนอะ
นี่พี่ใหม่เขาจะไปส่งแม่ไปที่โรงพยาบาลวันนี้
อืม
แล้วน้องจะไปไหนเนี่ย
งั้น หนูจะไปเที่ยวกับเพื่อนนะแม่
เมจิจะไปเที่ยวกับเพื่อน
ใช่ หนูขอไปเที่ยวกับเพื่อนนะแม่นะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็อย่ากลับดึกนักละลูกนะ
ได้ค่ะแม่งั้นหนูไปก่อนนะ
จ้า
แม่มีอะไรกินบ้าง
วันนี้แม่ไม่ทำกับข้าวนะลูกใหม่
โอ้ทำไมอ่ะ
อ้าวก็วันนี้ลูกรับปากแม่ว่าจะไปส่งแม่ที่โรงพยาบาลไม่ใช่เหรอลูก
อ้าว วันนี้วันหยุดขอพักผ่อนหนึ่งวัน นะทำงานมา6 วันแล้วเนี่ยเหนื่อยมากเลยวันนี้ขอพักหนึ่งวันนะ
เหรอแล้วยังไงอ่ะแม่จะได้ไปโรงพยาบาลวันไหนเนี่ย
พรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้ผมจะเคลียร์งานช่วงเช้าแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายมารับแล้วกันนะ
พรุ่งนี้เหรอ
อ่าอ่า
ก็ได้จ้ะพรุ่งนี้นะ
โอเคงั้นตอนบ่ายนะ เดี๋ยวผมไปหาอะไรกินก่อนนะ
จ้ะลูก
ไปละ
อ้าวเมจิมากินข้าวลูกมากินข้าวก่อน
แม่ หนูไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนนะ
ไปเที่ยวทะเลไปกับใครลูกฮะ
ไปกับไอติมค่ะแม่
ไปกับไอติมไปกันสองคนเนี่ยนะ
ไม่พ่อแม่ไอติมก็ไปด้วยพ่อแม่ไอติมมาชวนหนูไปด้วยไงก็เลย มาขอแม่
แล้วลูกจะไปกี่วันละเนี่ย
ถ้ากลับวันไหนเดี๋ยวหนูจะโทรบอกไปแล้วแม่
เมจิอย่าไปเล่นน้ำลึกนะลูกนะ เมจิดูแลตัวเองด้วยนะ โอ้ไม่ ฮัลโหลใหม่ลูก
ครับ
กลับบ้านมากินข้าวเย็นกับแม่ใช่ไหมเนี่ย
อ๋อคือโทรบอกแม่ว่าวันนี้ไม่ได้กลับบ้านนะแล้วก็จะทำงาน
อ้าว
จะนอนคอนโดเพื่อน สัก3-4 วัน เพราะว่าที่ทำงานเนี่ยงานเยอะมาก กลับบ้านเพราะว่ามัน
ลูกจะไปนอนที่ไหนแล้วเนี่ย
ก็นอนคอนโดเพื่อนไงแม่
นอนคอนโดเพื่อน โอ้ไม่ แม่คิดว่าลูกจะกลับบ้านมาหาแม่
อ๋อช่วงนี้งานยุ่งอะแม่เดี๋ยวไปทำงานก่อนนะแค่นี้ก่อนนะ
ไม่
พี่ เอาแล้วไปนอนทำไมตรงนั้นน่ะ เฮ้ย พี่ เป็นอะไรมาทำอะไรตรงนี้พี่ โทรศัพท์ พี่ตื่นสิ ไม่อยู่ไหนวะเนี่ย ไหนเนี่ย
ครับผมได้เลย ได้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
พี่ รับสิไม่ พี่ตื่นก่อน
ได้ครับไม่มีปัญหารับประกันได้เลยว่าทันแน่นอนครับ
รับสิรับสิ พี่อย่าเพิ่งไปเลยนะพี่
อ้าวนะมานั่งทำไมตรงนี้เนี่ย แล้วแม่อยู่ไหนเนี่ย อ้าวใครมาเนี่ย อ้าวเมจิไปไหนมาเนี่ยนึกว่าอยู่บ้าน
เอา ไปทะเลมา เอานะ ทำไมน้ามาอยู่เนี่ย เอ้าแล้วนั่นน้าถือรูปใครอะ
ก็แม่พวกแกไง
น้าหมายความว่าไงเนี่ย
แม่พวกแกเสียแล้วนะ
แม่
ฮะ
พี่ใหม่วิ่งขึ้นไปดูแม่แล้ว แม่พี่ใหม่ไปดูแม่ในห้อง
อ้าวก็วันนี้ลูกรับปากแม่ว่าจะไปส่งแม่ที่โรงพยาบาลไม่ใช่เหรอลูก
วันนี้วันหยุดขอพักผ่อนหนึ่งวัน
แม่หนูไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนนะ
แล้วลูกจะไปกี่วันละเนี่ย
ถ้ากลับวันไหนเดี๋ยวหนูจะโทรบอกไปแล้วแม่
เมจิดูแลตัวเองด้วยนะ